กว่างแล้วบัดนี้เนาะอื่พี่น้องเองินซาเงนเป็ดโอ้เอา,อางนเงี้ยไงนี่เอาไม่กระจาดบ่เอาไฟมากระจาดที่เป็นดิอือม,ม,มีเป็นบ่นเ,เอ้ออออออาแก่ไข่ซัวเข้าไปนี่เนาะส,สิบกว่วาปีได้เนาะโอ้ถือว่าสูเนาะพ่อพี่น้องสูงสูงมากครับเจ้าของเน้นนี่ก็ได้เนาะ โ <laughs> อ <laughs> ้โดยๆเอาๆสู้ๆๆบังดูเด็กรถกะท่อรอเนาะอ่า148 เฮ้ยผมเป็นพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้อผมเป็นพี่น้องเย็บซีเบอร์สุขสุขคนเดอ้อเนะาะพอว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเลยมาพบมาพอก,กับเบอจิตคือเก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็คือมื่อนี้เนาะพอพี่น้องมาพบมาพอก,กับเบอจิตอยู่ในช่วงบรรยากาศต,ตอนแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลยตากระิบลงฮิบลงเนาะงพอพี่น้องออ <laughs> บอกใส่มาตาก่อนพี่น้องเอาสบายดีสบายดีบอใส่มาตาเพิ่นเนาะปกติต่ามาตาก็ฮิบอยู่แล้วไองมื่อยบุคุญโย้หน่อย ก็คือมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องทางบัญชีตเองเะอ่ามาทางบ้านนุ่นสันนี่แหละอ่ามาทางเอาปงปลาให้ทางน้องกันนะแต่เพื่นแน่ได้กามาเยี่ยมยามทําไททางน้องอ้อมน้าอีกน้องพ่อพี่น้องได้กาได้มาบนนี้ก็จะเป็นทางอ่าดินเนาะอ่าดินของทางอ่าไอเอเพื่อนพี่น้องไอตั้งแต่เพื่อนได้อ่าที่ดินไม้น้องพ่อพี่น้องตั้งแต่เพื่อนได้อ่าเลิ่อนไม้เนาะบัญชีตเองกันยังมาทันได้มาหาทางครอบครัวของไอเพื่อน ่าแต่ว่าคือทั้งไอ้เพื่อนนะคือไปกินข้าวพี่น้องเดี๋ยวทั้งบริจิตเองกับสีเข้าไปเนาะอ่าถามไทยอ่าทั้งไอ้เพื่อนแน่เนาะพ่อพี่น้องก็คืออ่าตอนนี้เนาะงพ่อพี่น้องนี่ดิอ่าทั้งด่างของบริจิตนี่ก็ถือว่ากว้างกว้างพอสมควรอยู่เนาะงพ่อพี่น้องอ่านี่ดิเนาะอ่าหลายท่านก็คือจะเห็นอยู่เมื่อนี่นะบริจิตเองนะมามาเบิ้งเนาะพ่อพี่น้องอ่ามาเห็นกับหูกับตาอ่ามาเบิ้งด้วยนะอ่าเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ก็ถือว่า กว่างอยู่เนาะงามงามพี่น้องเลยอ๋อจังไรก็เดี๋ยวสีพาทุกคนเนาะบาตาสีพากันไปเคลื่อนของไอ้เพื่อนเนาะไปสนน้องพ่อพี่น้องนี่เด้น้องพ่อพี่น้องป๋าโตกว้างกว่างเนาะไปบอกคำไปเอาสบายดีสบายดีเด้อเนาะไปน้องพ่อพี่น้องมาเบิ่งนี้แหละมาเบิ่งเดินเพื่น พูดได้เนาะฮะเดี๋ยวสิย่างไปตั้งแต่เฮือนของอนาน้องอ้อมอ่าตั้งแต่เดินของไอ้เพิ่นจนเฮือนของน้องอ้อมเพิ่นกะบบไก่กันปานในเนาะพ่อพี่น้องหลังคานี่ก็เคยถือลมพัดอ่าไปเทินหนึงเนาะไปก่อนเห็นบ่อพี่น้องอยู่ในช่วงแดดแห้งดีเนาะแดดค้างแดดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะจังไในกะเบิงแย่งสุขภาพเลยเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าตัวนี้เดี๋ยวสิเขาไปนั่งอยู่ห่ม อยู่ที่เฮือนของอ้ายเพิ่นก่อนเนาะแดนอ่อนก่อนพี่น้องไอ้จังค่อยออกไปเนาะสุดยอดสุดยอดใส่เวลาอตอนนี้ก็คือทั้งน้องอ่อมเพิ่นก็บกำลังก็นะ่าพักผ่อนพี่น้องเอ้เพราะว่าเห็ดเวียกแต่เช้าเนาะงพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเนาะ ทั้งน้องเพิ่นกับทั้งเมย์เพิ่นเนาะพากันพักผ่อนย่นใจกินข้าวกินน้ำน้องพี่น้องเดี๋ยวทางบูจิตเนาะสี่พาทุกคนไปหาทั้งไอเพิ่นนั่นแหละป้าเดี๋ยวพี่น้องเคื่อนฟงน้องมเนาะป้างามขัดงามขัดอยู่กับแดดเนาะ อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนประมาณเที่ยงหรือบ่าวๆไปจักเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ได้แม่นแท้ๆยันอยู่ในช่วงตอนบ่ายๆน้องอ้อมเพิ่นก็ว่าโอ้ยเนาะากสิได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่แล้วเพิ่นว่าเนาะอพี่น้องก็มีหลายๆอ่าช่องหลายๆทีมงานเนาะอ่ามาอ่าอัปเดตอ่ามาถามไทยเนาะเหมือนกันเหมือนกัน mừng cân mừng cân có một cái đồng ngũa còn nhau phải nhau phổn leo nó phổ phí đồng nhà leo bẩn cái đây bảo sơn chiếc khỏi kỹ này mời lại bơ bơ bài đi bài đi tới này ไปเคลื่อนไถ่แนแล้วมาเนี่ยนางชนม์เหมือนแล้วน้ฮอลแลตหอนเนาะสุดยอดเลยเนาะพ่อพี่น้องหอนขากหอนเน่ไปเสียเดี๋ยวไปเรื่อยเพื่อนไปหาไอ้บ่ไปได้เนาะเจ้าขอไปหาแล้วแหละบ่อเรียบร้อยแล้วเออโอเคแช่เนาะพ่อพี่น้องหน่อยขอไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเลยว้าหอนขากหอนเน่เนาะเฮ้ยได้บอกคำถามเพิ่นแล้วบอเพิ่นก่อนพี่น้องอยู่ไซ ดูดูด <rôle à déc> ูเนาะป้าโตเฮพี่ได้กินข้าวแล้วบ่ฮะสบายดีสบายดีเนาะได้ยังกินเลยนะกินตามังวงอ๋อกินชุ่มหรือบากินกับข้าวนี่ชุ่มหอยกินโอ้ยน้ำลายเตะได้เห็นแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องส่งกระโปรงแท้เสื้อกระโปรงนี่เนาะห่อนดิ ว่าสินอนกินนี่ไะตูชาติอะไรก็นอนเออชมแล้วกระช่วงแล้ววาเนี่ยเป็นจังไงคือวางเว้นนี่คือไปเฮ็ดอยู่เลินเจ้าของหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮือนน้องอบเลินเจ้าของเลินเจ้าของบอตอนน้องเฮือนน้องอ้อมเฮ็ดตอนเช้าเออเแค่ยังไงเห็นอ่าเลินเจ้าของไปพางงบเก็บไม้เก็บไม้อ๋อเป็นจังไงบาดนี้กะอ่าดีใจบ่อ่าคือบ่ได้แบบ อ่าเมื่อก่อนน่ะคิดอู้คิดอ่างอยู่แม่นบ่เอออยู่ยังูสิได้ีเออ่ก็2 20,000บ่23,000 23,000เนาะอ่าที่ว่าทางผู้ใหญ่ทางน่บ่จันเนาะแม่นบ่อืมแม่สมฤทธิ์แม่วันสมฤิเอด้เนาะอ่าจชื่อเพิ่นแท้เนาะอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นซอยเฮาเนาะเออกมีแต่ัละครบ คือจะไปบึงพุ่มกินีเน,ะนาะไปบึงพุ่มกินีนะไปะคือเห็นมาเห็นคุดตะคัวอยู่นะนแตก็คือนาค,าคาาุ้มก่วงเทไงก็ชาวคุณชาวสาวคุณสาวบ อยู the people. The people to no. ่บจิตจู๋เนาะอยู่บัจิตนาโจใช่นาะพี่น้องอยู่บัจิตสั่นใช่ไหมพี่น้องสาวสองพูดได้ฮะสาวสงอยู่เนาะอ่าจริงจริงกะสาวคุณสาวเนาะกอยู่บัจจิตหมอนเมตรนั่นแหละนั่นแหละอยู่บันพ่อเอเลยมั้งการหอดสาวพอดีเนาะสาวคุณสาวนี่ก็ถือว่าคักอยู่ได้เนาะพี่น้องอยู่ในสองมันสามนี่เนาะถือว่าโอเคอยู่อ่ามีแต่ว่ายังชีได้อ่าง่ายไปอยู่ฟุ่นบ่ป่ะนี่ เป,เป็นเสียเงินให้เป็นไปไปพกทูบอย่างนี้ว่าสิกพกทูบอยู่แหละเออกลังสิไปพกทูบอยู่ที่เจ้าของเนะี่ยตะกี้ว่าสิไปเมนบอไหมอ๋อบัานี้สิพุ้กเคลื่อนให้โ,โ,โอ้คนบอกเข้าดีแล้วบอทั้งบราะจานันทร์เมนบอเนี่ยอืมเสีเห็ดแบบไรเฮ็ดแบบคือคือ,อคือ,อมูนเติมมาหอนขึ้นไทยนั่นเออเพิ่นเอาแบบมาให้เบิ่งได้วบอเลย นั่นแหละนั่นแหละจะเนี่นก็มีแต่บาร์ลติดตามรับชมมาเบืองน้ำกันเนะาะว่าสีเปลี่ยนจังไงเนาะอ่าเพราะว่าคือทางอ่าครอบครัวของทางไอ้กับเื้อยนี่ก็ถือว่าอ่าทางเอฟซีกับรอติดตามรับชมเบืองอยู่เนาะว่าอ่าสีเปลี่ยนจังไงผลบอลน้องฟอี่น้นนอ,นนองก็สงสารอยู่แหละอ่ะบาบัณนี้มีที่เป็นของเจ้าของนี่ก็โอ้โดนประทัาและบัณนี้เนาะจังจริงมาได้เลร่อนไปร่อนมาเลยจี๊ดเตะกี้น่ะคิดอุกคิดอางเนาะ ว่าสิไปอยู่ทา้งไหเด้ีไปเนาะคือเฮาบ่มีเป็นที่ของเจ้าของนี่คือลำบากใจได้เนาะอืมฝันอยู่เพิ่นอยู่ประเทศใดนก็ฝรั่งฝรั่งบ่อ่าเป็นประเทศฝรั่งที่ว่าเพิ่นผ่าเงินมาให้สวยนี่ก็โอ้อ่าเฮ็ดให้ครอบครัวนี่อ่าสบายใจเนาะอืมนลิตทุกจังยากแล้วมาจีดเองผลเลยเนาะ โดนเงินมีชานอยู่ก็ดีคือมือก่อนเนาะพี่น้องแบบดเดียวก็พอบริจิตว่าเนาะอยู่ในช่วงตัวนั้นก็ได้ก็บาคือตะกี้น่ะยังอยู่ในพื้นดินอยู่บ่ดชันเดี๋ยวนี้หากระโพหัวขึ้นมาแมนบ่คำว่ามีเือนมีชานขึ้นไปอีกบ่ไเด้โอ้ว่าแห้งชีแบบขึ้นชุนมขึ้นเน่ยแมนแมนนโอ้แห่งดีเลยแหละพี่น้องเลยมีแต่ว่าตั้งใจ อ่าเงินซื้อเขาอย่างเดียวเป็นบ่บัญหาอันนั้นคือจะเป็นอาชีพเขาอยู่แล้วเนาะตัวั้นเนาะอ่าทีของเขาก็มีแล้วเนาะครับพี่น้องแต่กี้คิดลูกคิดนางคิดว่าสิบบได้เพื่อนเนาะคือเฮงเจ้าของเป็นบ่เขอได้เลยมูงได้กับบ่มีบ่สักวันน่ะสิได้คือมึงเนาะเป็นบ่อไปนั่นแหล้ว หากินซื้อขอ้าวเนี่ยหาตัดอ้อยตัดฟวงบะมีแล้วก็พอแต่ได้ซื้อหันซื้อนี่บัวใหญเลยเนาะซื้น้ำแมนเงินคือข้ขอมือนี่ยเท็กมันมือเด็คามือเท่าไรมือสิบห้าสิบแมนบ้าเมน,น,มนยูพี่น้องคำว่าอันนี้คือโมเมนต์บัพมาดเงินน้อยเลยเนาะพ่อพี่น้องคือแบบว่าซื้อเสาซื้อแรงอยู่หมดนั่นนั่นนั่นแหละแต่ว่ายังใครกลัวบัวาหาเนาะ ในมือซ sí, yeah, yeah, ีซีมหาซีบนี่แหละพี่น้องนั่นแหละคาราซิมาซื้อของใหญ่นี่บ่ได้เนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นอยู่สนบบด้วยกันนี่อยู่ฟังเฮาคือกันนี่เพิ่นก็เข้าใจเลยแหละเนาะเงินอยู่บ้านเฮามันเป็นจังไงเห็นไหมันมันตอบโจทย์บอดีบันไดเนาะพอมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมานี่กะเนาะพ่อพี่น้องรู้อย่างเดียวเนาะแบบนี้เนาะด้วยดังงานเนาะ เอไม่ได้เข้าผมเลยสูงอย่างเดียวเนาะเอาเห็ดเอาแน่เนาะมิแต่ว่าสีพังละวพั่วคือเอาละวพั่วมาแต่ทางไหนบันเอาเอาแล้วมาหั่นแลยใหม่น้อยไม่ใหญ่เพิ่นบอร์กระไฮพันธ์พอได้แบบว่าบังแบบนี้เฮาเนาะเขาดุงใหญ่จะคือเก่านะแล้วเปื้อนหัวชไปทางไหนกันเปไม่ชำนี้ชำาเฮามาเห็ดไปนี้ได้อันนี้ได้อยู่นี่เนาะ สำสำใส่สำนึงนี่เนาะคือถ้าเอื้อได้สามบันนี้กับหิดเวียกโบได้หิดเวียงนักโบได้คือไปแบบนี้คือหิดอย่างนี้สวยไอ้เพิ่นเส็ยเงี้ยเส็ยเงี้ยเก็บตัวไม่ตัวโตเออเก็บตัวมันเด็กนิดหน่อยเน่นเนาะเพราะให้มันเป็นมันเป่าเนาะมันเกลี้ยงเมื่อวานนี่กระจุดคุมภัยพอจันจะรอดมาแต่เลงกันนอนเพียอักแรกอยู่เลยมองไพรเด็ดต่อชิบชวงมู ปลามึกกุ้มตอนนั้นมันกะบหกไหมใช่ไหมคือเป็นโรคประจําตัวเน่เจ้าของแน่ตัวนี้เนาะสุขภาพโบเก็แงแห้งแล้วมีเนาะพี่น้องได้อยู่ทักยาอยู่เลยอยู่น้ายายัางอยู่น้ายาอยู่ดีวนี่กระออไปก็กวนยังเป็นได้มันเป็นเลือดขาวแหละแนวเลือดลงลายี่นจะเป็นเลือดขาวไม่มีแดงเลยโอ้างว่าไท้แล้วพี่น้อง เนี yeah, no. ah ่ยเนาะอ่าแต่พอด้ม so mm ือ hmm. อ mm ่ทางบริม hmm. mm ือค่ะบมมือเหนือยแต่กินยากินยาตลอดคันป้ายานี่กับอาการที่ออกมาแบบนี้นอนนอนบ่ะเบบมือยเลยเบบมีือเลยได้เป็นมะเร็งหรือเล่าตัวเองเบบมือเนาะมันปิริยารุกนาทีมันบ่มีม่ะ คือยาเจ้าของดินนี uh, so ่เน okay. ี่ยย şey ังไปเอาเธอหนึงนี่บดเธอไรไปเอาเธอหนึงมันคือกับชาเซนมัินเที่ยวไปซักซักบ่อยากกินไหมคะอยากกินกับมีแต่ยาการโนะนะโอ้มีอยู่อยากกินการโน่กินน้ำซักน้ำเนาะคำป้านี่บ่ได้เลยเนาะสองทิศสามทิศเป็นซักยาโอ้คือทั้งง่ายด้ใช่สุขภาพร่างกาย เป็นอย่งส่เออบาร์คอยบาร์คอยเป็นอย่างเนาะข้างนอกที่เบียงมึงนั่งขานอเขาเป็นเก็บแอร์อ้อนั่นเองนั่นเองมีแต่ว่าคือเจ้าของในนี่เรื่องงานในนี่เจ้าของเก็บมาแล้วหมนบอเก็บมาเบื้องแรกมันบ่ยังแต่เรินเจ้าของอ่าน้องอ้อมนี่คือเขาบ่ได้บ่ถิ่นอย่างน้ำมันบ่เก็บใน้องน้ำเก็บแต่ห้องน้ำบ่เด็กพี่น้องยังนั่นอยู่เมนบ่ที่เห็นยังนี่ชาวเมือนี่ มัดเล็กไว้มัดเด็กเมืนบ่อปขานก็เทบ่ได้มันก็อมันเซานี่โอ้คือมันจ้างเลยเมือนป๊อปโหยังดีเลยนี่เนาะงานอยู่ใกล้ๆเลยเนาะนี่เนาะเออจ้างเฮ็ดเลยเพิ่นจ้างเท่าเลสันเพิ่นบดนนะสามพันเห็ดแล้วเบิดเลยอืมทางสาพรเหมือนป๊อปสาพรเหมือนป่อปมาเนี่ยขนาดอย่าฮะโอ้ย่าฟุตนี่นะเออ ใส่น oh, yeah ี mm ่เลยน้องพ่อพี seafood, ่น้องพ่อได้สิกินวันนี้แม่ม่แม่เป็นไรโอ้เจ้าสิกินเมื่อจอบจอบแค่คนเราหัวแห้งเมาะยาบุญเออพากันอยู่น้ำยาอดีนี่เนาะโอ้แต่ว่าเข่าเราได้สาเดิมในเรื่องเข่าน้ำซ้ำปลาเราเดิมใยังยังเยอะหลายยังโมไลเม็นบ่พอได้กินอยู่ แต่างเงินเขาหาอยู่ที่บ่านนี่ก็พอได้ซื้ออยู่เนาะหาไ,ไว้เก็บไว้เนาะนั่นลดก็โอ้เมือนีก็มาแสดงความยินดีทั้งครอบครัวของทั้งไงกระเพื่อเพิ่นเนาะเมือนีก็บจะไดนก็ดีมุ่งดีใจนําเด้อเนาะดีใจดีใจมีแต่ว่าเป็นกระตังใจให้นี่แยเนาะด,ดังจากว่าเฮ็ดเบียกให้กัปปนาน้องๆเพิ่อนน้ำเนาะเพินน่นจ้างน้ำเน่ ก็ถ nice ือเป็นนานาอาสิบใกล้ๆแต่ว่าเรื่องการโกการนี่คือแบบว่าเขาเป็นอะไรไหมเป็นบ่ไินไมือโบกีงบานไหนอขันไหมหรืโบกีงเป็นบ่เออเงินยะคองกันได้นี่แต่ห็นว่าจำจ้างอะไบว่าคนโ้ก็า้นี่ว่าอยากนารัฐอะไรว่าขันปูนอยู่ไหนอยู่เออขันปูนนะพอได้อยู่เนาะ มาเเ็ดดมม่นกกลไออีแต่ว่าขังไปสั่นเนาะขังไปขังไปอ่าสิออกมาเป็นแบบใดก็ได้หักชีดเฮือนไหมบอกเงินไหมเมตังประเทศก็คือหูนี่ได้อันนี้ก็อยากได้เงินไหมหมักเฮือนไหมบ่เจ้าของกันอู้เนาะอันนี้แนวไหนก็อยู่เนาะเนาะขอเพียงมีที่แล้วก็วิ่งเฮือนบนอยู่เนาะ เฮือนไม่กะกใครกลัวข้าบุมีเนาะกับไปเลี้ยงแล้วมาข่าวคนมาเจ้งข่าวบอกว่าได้เฮือนไม่เออใหนะเออเอาห <c oughs> นีใจน้ำหนีแจน้ำมิแต่ว่ารอเบิ้องให้เนอปลาเสียงออกมาเป็นแบบใดเนาะม่แต่เฮือนไม่กะเห็นแบบแล้วบ่วเห็นแล้วเนาะเอาี่จิกกับพ่อเบิ้งโลกพี่น้องไถ้าออกมาเบิ้งพูดเลยอ่าสียถาเบิ้งเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องกะรอรุ่นไปเบิ้งน้ำกัน แต่ว right? ่าม no el uh, ื่อนี <t us> <t us ้ท่างวจันทร์มามาอะไรบ้างมันเป็นนี่วเขามาบอกป็นจังชิมาอยู่แล้วว่าเน้อเขามาเนาะจากมือไม้ผู้ประจัญชิมนเข้ามาเป็นร้อยแถวเสาอย่างมากเป็นมสาปรลจงเสาเสาให้เทือนนี่เออแบบได้แบบจ้างจ้างคือเจ้าไปหาเดี๋ยวว่ามันมีขายอยู่แล้วเดื่องเรื่งเสาแต่ว่าจันทร์ในคนเล่นเองครับอ๋อตัวนี้เขายังทำบูฮูตัวนี้เนาะ มวยจักรมันมาถามแล้วตอนอีกหน่อยเนาะมันบอมีไหมแบบเดี๋ยวเราว่าเออเราจะหาเองแลันอือพอ่าอยู่เขตนี้เนาะพอพี่น้องก็มีอย่างเข้ากับโบผู้เนาะอืม่ได้คอยมึงมันไผ่เนาะคือมานี่คือแบบว่ามาแบบงงงมทำท้าเลยเนาะมวจักผู้ใดเลยพี่น้องเลยจักไปเที่ยวนะจักรไปนับ้องจักแต่เพื่อนนี่เนาะ แต่คือทางอนาอายเพื่อนในปีนนาเชียวกันกับอ,อาณาผู้นั่นเน,ะนาะก็ได้อาณได้พากันมาอยู่นี่แนะน้ำมาอยู่นี่ก็โตวัวนี่นะโตนี่คือเอาอยังเอาพยายามบ่โอ้พยายามดียอมหับเลยคำว่ามาโบยู่ในนอนย้ำฝนนี่เ <laughs> มนแมนย้ำฝนนี่เอาโบยู่การเพือ่อนนอนเย็น <laughs> Ờ Nói thẳng này thì mình có bụng hoa, xanh rùm, mục, thạch mà Khai khai của mình trộn là mưa còn đó Ừ còn nhưng mà Ờ, mình trộn Mình có bẹc máy thì để mưa vào đó Bẹc cho tụi phụ, bọn bốc bớt Bởi bẹc đi nhỉ nó Ừ Lâm, sống lâm Ừm Còn bữa xì à, đầy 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 dạng Nên cả bộ thăm vật là đầy bị rộng ấy Ừ Mình chơi ụt hết nó lé, tấm hết nó Đuổi khăn ลมเล็กๆน้อยๆข้างคนมันกับผพภาเข้าแน่ะสามสามลูกใหญ่เนาะสามลูกใหญ่เน่ดูเพันกัยังหน้อยอยู่ยังสีหาเงินหาค้เน้อซอยกันทั้งอ่ะเอื้อยกับไอ้เพิ่อนน้อพี่น้องกับภากันมาอาอัปเดตทั้งน้องงอมน้ำอีกเน่เนาะนั่นก็บน้องดีใจน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ห้องหน่ำอยู่ทั้งอ่ะมีแล้วพี่น้อง นี่ก็ล่อรุนไปล่อล่นไปไก่หอนย้ำมาหนาเฮ็ดย้ำหอนเในช่วงนี้หางเฮ็ดป่วงออกไม่ได้ไม่ได้ไปหาบ่มีเวลาไปบ่มีเวลาที่ตื่นมากอไปเฮ็ดไต่เช้ารวยมากเมื่อไหร่ได้อะไรนั้นล่ะเออเราสะอาดกั้งไว้มัดเล็กกะไเลอืมให้มันอ่อนก่อนเป็นบ่ให้เด็ดมันอ่อนก่อนเนาะเนี่ยมันอ่อนที่เอาไปเล็กปนมัดคานไว้เลยที่คานนี่อะไรยังอยู่ดนยี่ดอกเนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าห้องน้ำเข้าหนึ่งคือซีบดอนปาในดอกเนาะมบดอนทิดหนึ่งทิศหนึ่งไงถือว่าสำคัญนมันชาน้ำมันชาน้ำตัวมันอยู่พื้นดินในไทยคานทีอย่างมันต้องใช้เวลาเอาก่อแล้วเขาต้องป้าไว้ข้ามมือเพื่อให้เห็ดได้หนึ่งคานเนาะชาน้ำคานน้ะพอพีเราเยมันงานน้อยมันกะต้องเห็ดตามเวลามันเอาก่อแล้วเขาต้องป้าไว้เขาไปเห็ดรดมากก็ซ้ำเดียวเขาไปเทมันแล้ว จํามันมันบ่แข mm ็งต mm ัวเนาะมันบ่แข็งยังบ่ตายต้องอ่าเห็นตัวแล้วก็เฮ็ดได้อืองานน้อยต้องใช้เวลาอ่เพราะว่าอันนี้เฮาเฮ็ด <climbed> ผ <lik> uh ู huh. ้เดียวเฮาว่าตัวนี้ยอืบ่ดนไกคสิแล้วบ่ก็ไมันก็ไว้เฮ็ดหลายคนมันก็ได้เงินน้อยอใครดอกจาเฮาเฮ็ดเป็นอยู่เนาะกับอียังมันก็ยังอยู่ต่ําอยู่นี่เนาะเวลามงนคงนังคาเฮาก็เฮ็ดเองเบิดแล้วว่าตัวนี คือเหมารวมเลยเนาะเหมารวมเลยคือสามพันนะพี่น้องคือเป็นผู้ใหญ่ทั้งทั้งทั้งใดก็ทั้งทั้งอีกคือบ่อทั้งอีกคือิ่นได้นะอาาครับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยอ่าดำเนินการเหตุของน้ำให้เนาะกาหลายอย่างอยู่เนอกพ่อพี่น้องที่ว่าเออเพื่อนก็ได้อ๋อจังเลยก็ดีมุ่งดีใจนำมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ อ่าอยู่ดีมีแหงนี่แหละเดี๋ยวก่อนชิมเอาน้องพ่อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปชื่อน่ะของยินเย็นมาหน่องพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะจังใดก็คือว่าเด้อไอเด้อเนาะเอาให้ทั้งเงิเอาเงินให้ทั้งน้องเพิ่นไปชื่อน่ะของยินเย็นมาสุกินเนาะโอเคโอเคเด้อเด้อเนาะโดยโดยดีใจน้ำเด้อได้เฮือนใหม่เนาะอ่าพูดแล้วได้เฮือนใหม่เดี๋ยวก็สิเข้ามายืนยามทำไทยคือเก่าเนาะอ่าแล้วก็ยังชิมมาอัปเดตด้อยีดอกเด้อเนาะ อืมเอาอยดีไมงอยดีแห้งซะไว้เจ้าก็ได้จะเป็นได้เนาะอ๋อแน่ๆนะเนาะจังไห้ก็ระวังระวังได้เด้อเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกมันดดกพักน้นเนาะอ่าผู้เดียวซําดหาเงินนี่เนาะแม่นบ่หาเงินเลี้ยงลูกเนาะหาเงินครอบงครัวตั้ยังไคบ่มีนางตัดเนาอืมกับอับมนี่พอพอได้อยู่เนาะอพอเฮ็ดได้อยู่อ้อยเนาะพอพี่น้องเอ้ยไปแต่3:00นผู้ใดไปแท้ การโค้งไปไปแต่เช้ามันสวยมากกับพระเดีย้ามันห่อนดิมันห่อนอันนี้คือแบบว่ามุ้ยในการหาเงินของเพิ่นพี่เองเลยโอ้มันแดดมันเว้นตอนเว่นกับย้าเนาะมันห่อนในบ้านนะคะจะว่าว่าป้อสิเจ้าคือได้หลายละเคือเขามาได้จนหาชิพหกชีพไปหน่อยเนาะตัดอ้อยเป็นอาชีพตอนนั้นนะตรงนั้น เอาเอาเอาเนอะก็คือสีประมาณนี้เด้อก็มาเด้อเนาะดีๆใหงาสบายดีสบายดีสบายดีเอ้าปลอดภัยเลอดงินอุทานเลยสาสาธุสาธุน้องพี่ดองนี่แหลนะเนาะมาหากันและกะทท็ทำไทยกันพี่ดองเลยและก็ให้กำลังใจกันนะเนาะกระแหกกำลังใจกนะันสะูชีวิตเนาะอ่าในครอบในครัวนี่แหละป้าตู่กวลางแล้วแบบน,นี้เนาะอืมนี่พี่น,น,น,น้องเงินชาตันเต็มโอ้ เอาอยัางอันนี้เอาไม่กระจาดบ่ออาภัยไมากระจาดที่เป็นดิมีเป็นบ่นเ,เ,เออแก๊ไข่ซัวเข้าไปนี่แเนาะแก๊ไข่ซัวเข้ากันไปก่อนพี่นอ้องเพิ่นบอจะไหนกันวันแรกเมื่อไนเดี๋ยวสิมาเยี่ยมไม่รถจักเข้ากันอ,อันนี้คือะเป็นเค้งเป็นคายเข้าได้หนิเนาะเงินตะเชียงเอาไม้กับสชมพูมาให้ชื่อบ่ ชอมเนาะกิดว <mile> ่าชื่อใหม่นะชอือดโดูอันนั้นบอโอ้ดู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 เอ้าเอ้เนาะค่อยไปค่อยมาเนาะสิเป็นคันใหม่คันเก่าก็ได้พี่น้องเดยโอ้น้องใหม่เนาะคันใหม่มันก็มีเงินซื้อเลยคันใหม่บ่อยากได้ยี่บอคันใหม่ก็ได้เออมันมีปัญหาอย่างนี้พอได้อยู่เนาะแต่ความฝันของห้องมันก็อยากมีบ้างแน่เนาะเอา จะในกาเคให้ออ่่าากุมฝันเป็นจริงเด้อเนาะโดยโดยนี่เลยพี่น้องกิฮ่ามอเตอร์ไซค์คู่ใจของเพื่อนเนาะอ่า่สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีได้เนาะโอ้ถือว่าสูงนะพอพี่น้องสูสูมากับเจ้าของเนี่นี่ก็ได้เนาะโอ้โดยโดยอาวอาวซูซูๆูซูบังดูเด็กรถกับทอโรเนาะอ่าหนึ่งสี่แปดพี่องก ซื้อได้วายกพี่รองวายกอ่าโอเคใชหรับพี่รองเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะเห็นทางอนาครอบครัวของทั้งไอ้เพิ่นเนาะพอพี่รองได้ครับการช่วยเหลือทั้งบุตรเด็กกับโอ้ดีมุกดีใจนะเพิ่นก็มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่าช่วยเหลือก้ามาทั้งครอบครัวของไอ้เพิ่นขอให้อยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทำก็ขอให้ได้ทำเนาะ การงานก็ดูขอให้รับเรื่องก็ดีเด้อน้ะงพ่อพี่น้องเลยการ่วมถึงทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนำบัตรจูคุนขอให้อยู่ดีไม่แห้งบัตรจิตเองขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง